สวัสดีครับทุกท่านครับเมื่อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านห้วย ตำบลบัวฮุงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ มาเบิงเรือของชุมชนบ้านห้วยครับ นี่คือเรือขนาด สามสิบ ฝีพายครับ เรือลำนี้ชื่อเรือว่าผ่านสิบทิศ เป็นเรือขนาด สามสิบ ฝีพายของชุมชนบ้านห้วยครับ นี่ครับสภาพตัวเรือ เรือบางครับ เป็นเรือบางที่เอิ้นว่าเป็นเรือยุคใหม่ เป็นเรือสมัยใหม่ครับ ปรับปรุงทำสาวใหม่ก็ออกบางๆครับ สไตล์เรือสมัยใหม่ครับ เป็นเรือสามสิบฝีพายครับ ของชุมชนบ้านห้วย นี่ครับ ให้ทุกท่านได้เบิงอำเภอราศีสไลยเป็นอำเภอหนึ่งนะครับ ในเขตจังหวัดศรีสะเกษที่มีเรือยาวยังคงร่วมสืบสานอนุรักษ์เรือยาวและทำการแข่งขันเรือยาวประเพณีอยู่นะครับนี่ เป็นเรือขนาด สามสิบ ฝีพายครับ ด้านท้ายเรือติดวัดบ้านห้วยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนี่คือเรือขนาด สามสิบ ฝีพายของชุมชนบ้านห้วยครับ